สวัสดีค่ะทุกคนป้าณัฐจะแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ โอ้ยแมง แล้วมีแมงลักกับต้นหอมนะจ๊ะ แล้วก็ป้าณัฐจะใส่พริกแกงที่ป้าณัฐโขลกไว้นะจ๊ะทุกคน นี่ ไปทำกันเลยจ้า ป้าณัฐไม่ใส่น้ำมันนะคะทุกคน บ่อยากเอาหม้อสิแหละ อยากเอาอันกระทะนะ คั่วไก่กับอันแกงจ้ะ หอมๆ เนาะ ณัฐไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะทุกคนวันนี้ พริกแกงป้าณัฐก็โขลกเองเลยจ้ะทุกคนจ้ะ คั่วใส่มันหอมๆ จ้ะ แกงแต่ละบ้านบ่คือกันเด้เนาะพี่น้อง แกงแบบทุบหัวอันตะไคร้ใส่ซื่อๆ ก็ได้เด้ แต่ป้าณัฐแกงใส่พริกแกงเนาะจ้ะ ป้าณัฐจะเติมน้ำด้วยจ้ะหน่อยหนึ่ง น้ำมันเครื่องกรองไว้สิให้ลูกเสียบอันที่มันอันเป็นน้ำอีหยังก็อัน น้ำเกลือ อันน้ำมันน้ำแร่นะ มันบ่เสียบให้เฮา คนคือเผ็ดแท้เนาะ แกงใส่หน่อไม้แห้งฮ้อนเนาะจ้ะ ขอบคุณ เฮ็ดกับข้าวก็จะร้องเพลงเด้อพี่น้อง ปานนั้น ผงนัว นัวนัว ผงนัวนัว ทำกับข้าวง่ายๆ สไตล์ป้าณัฐนะจ๊ะทุกคนจ้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะทุกคน น้ำปลาร้าของเรา รสดี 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 ป้าณัฐไปสิซื้อแนวกั้นไฟได้ของป้าณัฐมีอยู่แต่มันผุเบิด ป้าณัฐได้เอาถิ่มไง บัดนี้เวลาตั้งกล้องสิฮ้อนเด้ โทรศัพท์ฮ้อนฮ้อนเด้พี่น้อง ใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ป้าณัฐก็ล้างเลย โอ้ย จะแม่นเขาเฮ็ดอ่อนแฮง พี่น้อง อันนี้ป้าณัฐเอาแค่ครึ่งเดียวเองนี่ ครึ่งแบบครึ่งขวด บ่ฮอดครึ่งขวด โอ้ ฮ้อน อันที่อังนี่ อังเบิ่งอันไฟเด้อพี่น้อง ฮ้อนฮอดโทรศัพท์ ขาตัวนี้มันต่ำไง เดี๋ยวป้าณัฐจะลองหาซื้อขาใหม่ก่อน ทุกคน เฮ้ย เคาะหม้อ เคาะกระทะว่าซั่น เติมน้ำเด้อ อันนี้น้ำกรองเนาะ ป้าณัฐจะเติมจ้ะ อย่าให้ลูกเสียบอันนั้นให้ มันมีอยู่ ป้าณัฐก็ย้านเฮ็ดบ่เป็น ก็เลยบ่กล้าเฮ็ด เสียบน้ำที่แบบกรองนะ กรองน้ำแร่นะ ให้มันเดือดก่อนนะจ๊ะทุกคน ให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วจ้ะทุกคน ชิมก่อนนะ ชิมก่อน เดี๋ยวช้อนกลางก่อน ชิมก่อน ป้าณัฐใส่กะเพรา ใส่แมงลักด้วยพี่น้อง ใส่ใบกะเพราด้วย แซ่บ ใครไม่เคยทำไปลองเด้อ พ่อใหญ่น่าจะอาบน้ำแล้ว เสียงปั๊มทำงาน ไม่มันจางๆ จะชิมอีกรอบ มันจางๆ เด้พี่น้อง มันจาง สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นแหละ สิ่งที่ขาดไม่ได้แหละ ใส่ลงไป นั่นแหละ <laughs> ป้าณัฐว่ามัน อ๋อ หน่อไม้มันติด ป้าณัฐคิดว่าป้าณัฐล้างหม้อไม่ออก ทีนี้แหละได้เรื่องแล้วทุกคน อ๋อ โอ้ ถ้าแกงใส่ปลาจะใส่ผักขะแยงอยู่ พ่อใหญ่บอกว่าไม่ต้องใส่ นี่ค่ะ ทุกคน สุดท้ายกะเพราแมงลัก ต้นหอม ใส่ไปโลด นำมันไป แซ่บคือเก่า กินเอง ทำเอง แซ่บเอง อร่อยเอง แซ่บหลายๆ สูตรป้าณัฐลองเด้อ แต่ว่าต้องเป็นพริกแกงโขลกเองเด้อพี่น้อง ป้าณัฐโขลกเองเด้อในพริกแกง เพราะว่าพริกแกงที่เพิ่นขายอะมันจะมุ่น มันจะละเอียดเนาะ ทุกคน น่ากินบ่ครับ ไปกินนำกันเลยครับ ไปตักใส่จานเลยจ้าทุกคนค่ะ ปิดไฟ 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 นี่ค่ะทุกคน ไปกินด้วยกันเลย แซ่บๆ นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ป้าณัฐขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อันมาชมให้ป้าณัฐเด้อก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าณัฐแหน่เด้อจ้ะ ป้าณัฐขอบคุณหลายๆ ป้าณัฐจะได้มีแฮงบันดาลใจที่สิเฮ็ดคลิปลงต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ